มาสอนวิธีการทำตรายาง Flash Stamp ง่ายมากทุกคน เปิดโปรแกรม Word แบบนี้เลย จากนั้นวางรูปลายเส้นที่ต้องการให้เป็นสีดำสนิทนะ จะปรับขนาดวางตรงไหนตามใจลูกค้าได้หมดเลยนะคะทำตามแบบนี้แล้วเราก็กดสั่งปริ้นที่เครื่องปรินเตอร์ได้เลยนะคะ มาถึงขั้นตอนใส่กระดาษไข เอ สี่ ที่เครื่องปรินเตอร์นะคะ จะใช้เครื่องปรินเตอร์รุ่นไหนก็ได้แนะนำ เอช พี หมึกแท้นะคะ เราจะตัดกระดาษไขและแผ่นใสขนาดใหญ่กว่ายางนำปลั๊กแปลงไฟเสียบกับปลั๊กของเครื่อง แล้วเปิดตลับกระจกใส่งานแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็วางยางแฟลตลงไป ให้ตัวยางวางอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็วางแผ่นใสให้คลุมยาง วางกระดาษไขด้านตัวหนังสือติดกับแผ่นใสเลยนะ แล้วเราก็ปิดฝากระจกและล็อกได้เลย แล้วนำตลับใส่ลงไปในลิ้นชัก กด on off หนึ่งครั้งและกดเซตตามด้วยบวกหนึ่งหรือสอง งานชิ้นใหญ่กด start นะคะ รอแบบนี้แล้วก็กดปิดเครื่องดึงลิ้นชักเอาตลับออกมาได้เลย จากนั้นเราก็เปิดตลับเอาแผ่นใสและกระดาษไขออกมาแบบนี้นะ หน้าตาออกมาดีมากๆ แล้วก็นำยางมาใส่ด้ามง่ายมากๆ เติมหมึกลงไปที่หน้ายางวางไงไว้ ยี่สิบถึงหกสิบ นาที มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนำทิชชู่เช็ดหน้ายางและเอามาปั๊มที่กระดาษได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาลองทำดูกัน